มีคนอยู่บ่บ้านนี่
บ่มี
บ่มี
ปกตินี่คันสมมุติว่าเฮามาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่พี่ก็มานอนอยู่พี่บ่
มีแต่ บ่แล้วบ่กล้านอนดอกเดียว
โลงศพนี่ส่วนหลายเราจะเห็นนั่น
เข้าปะโกะนะ
ชนเผ่าปะโกะพี่น้องเอ้ยที่ว่าเขา อ่ะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวโนดกับทีมงานก็พากันจอดรถไว้อยู่ข้างเทิงเนี่ยได้เนาะบ่กล้าเอารถลงพี่น้องเลยเพราะว่า ทางมันสูงชันอะขนาดช่วงฤดูแล้งแบบนี้นะ แนมเบิ่งแล้วก็ยังเป็นตาหวาดเสียวเนาะ ย่านเอาลงไปแล้วเบรกบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเส้นทางเส้นนี้นี่โอ้ลำบากอีหลีสมพ่อเขาจึงพากันย้ายออกไปอยู่นอกเนาะถ้าว่าสิเอารถลงไปก็คือว่าสิยากแน่ ยากตอนลงนี่แหละพี่น้องตอนขึ้นนี่สิบ่ปานใดแต่ว่าตอนลงนี่โอ้เบรกน่าจะบ่อยู่แหละรถจักรนี่เนาะ ฉะนั้นพวกเราก็เลยว่าบ่เสี่ยง ที่จะพากันเอารถจักรลงไป สิย่างเอาพี่น้องเอ้ยย่างประมาณ2กิโลเมตร
อันนี้แหละจะพาทีมงานมาเบิ่ง
อันนี้นะยังธรรมดาอยู่สำนี้นะขอยางแต่ว่าต้องใช้คำว่าขอยาง
เนาะ เออ
ค่อยจึงลง
ถ้าว่าเฮาบ่ขากลับเพิ่นมาถ้าว่าเฮา ดันแห้งนี่ก็เฮ็ดให้เฮานี่มือ ขอยางขึ้นมาเซอร์โซโล่นะ
ย่างลงไปนี่ประมาณจะกิโลบ่ตก2
ประมาณ2เนาะ
2,000 เมตร
<laughs> สั้นลงไปเลยเนาะ
อะไรเป็นเมตรก็ 2,000 เมตร
เออ
มันไปตามห้องผู้เลย
ฉะนั้น เอารถจักรลงมานี่บ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่ชินเคยหนทางนี่แปลว่า ขึ้นบ่ได้นะยาก
ลงมาก็ลงแน่นอน
เบรกก็บ่อยู่แหละ
แต่ว่า ระวังนิดนึงลงไปหักบางที่ก็มีบางที่ก็บ่มี ตัวไห้ตัวหยังอะ
โอ้
เพราะว่ามันเด็กบางที่มันบ่ออก
บ่อ้อเนาะเห็นยามฝนแล้วมันอ้อ
โอ้ยตอนพม่ามื้อนั้นเต็มหมดประตูนี่แก้เครื่องเหลือแต่สลิป
แต่ว่ามัดมากับให้แล้วค่อยรู้จักพื้นมันดี
เหลือ
ยามฝนตกลิ้นฝนฟอยแล้วมันอ้อแล้ว
แต่สลิปค่อยนั่น แก้
<laughs>
อะไรนั่น แต่สลิปเบิ่งคลิปนี่
ฮะพี่น้องนี่ก็คือรถชาวบ้านเขาที่ว่าเขาเอาลงมาเนาะ
ลักษณะคือแบบ
เขายังจอดไว้อยู่นี่เลย
บ่แม่นบ้านหางนะเบิ่งเนาะคือแบบคนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ
มาเบิ่งทางลงไปพูนอยู่ลุ่มพูเนาะ
อ่ะบ่มาเหรอ
เขายังใส่โซ่ไว้
มีหมาบ่ได้นะโจบ่ได้นะ
รถ ทีมงานเฮาพากันจอดไว้อยู่เทิงพู้นแหละเนาะอยู่เทิงทางลงพู้นพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นอะไรก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าใส่กระแจไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย
ไอ้เฮามาคือมาฮอดนี้เย็น
ใกล้จะฮอดแล้วเนาะ หมู่บ้านลึกลับนี่ เงียบแห้งอีหลีได้ นี่ แนมไปนี่เขาจะเห็นแต่หลังคาเฮือนเขาเจ้าพี่น้องแต่ว่าเขตนี้ก็ เขาเจ้าเฮ็ดหมู่บ้านแต่ว่าเขตนี้นี่บ้านเฮือนเขาคือสิเป็น บ้านที่ว่ามั่นคงอยู่ได้พี่น้องเพราะว่า เขามุงสังกะสีมาได้เขตนี้นี่เนาะถึงว่าจะอยู่ใกล้จากตัวเมือง แต่ว่าการพัฒนาบ้านเขาเจ้านี่คือว่าดีเติบเนาะ สั่นขนาดพี่น้องเอ้ย ถึกช่วงฤดูฝนนี่ ลงบ่ได้เลยแหละอยู่หวังนี่ ลงบ่ได้เลย เป็นหมู่บ้านที่ว่าติดอยู่ในตีนภูเลยได้ เนาะ ถ้าว่าถึกช่วงฤดูน้ำหลากน้ำแห้งนี่โอ้ก็คือสิท่วมหมดแหละแถวนี้พี่น้อง เลือกเอา
นอนนอนหลังใดสามีน้องเฮา
คนละหลังคนละหลังนะ สามคนเอาคนละหลังเลย
เอาพูดละลังเลยเนาะ
ไปนอนเลย
รับอยู่บ่
นอนเว้นก่อนบ่พานอนนอนก็นอนกลางคืน
เออนอนเว้นให้ผ่านซะก่อนเนาะ
นอนเว้นนี่ก็จะสิรอดบ่รอด
เป็นเขตบ้านห้างที่ว่าตั้งอยู่ กลางหุบเขาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ จะมีสวน หน่อไม้ โอ้หน่อไม้จะคือหน่อไม้กิมซุงเนาะมันบ่แม่นจะเป็นหน่อไม้ไฟบ้าตัวนี้
มาเฮ็ดให้อยู่พี่บ่
บ่แม่นมาแก้ฮีตอยู่นี่
โอ้มาแก้ฮีด
เออ
ย่างมาแต่เถียง
เออ
เถียงก็คือพุ่นบ่อนโอ้ไปปลุกไม้พุ่นแม่นบ่
แม่นแหละ
อันนั้นเขาเอิ้นเถียง
แต่ว่าเพิ่นนั่นอยู่แคมทางเที่ยงเขาเอิ้น
โอ้แคมทางใหญ่
อ๋อ
ตัวนี้บ้านเก่าเออบ้านเก่า
อยู่นี่บ้าน เออถ้าเจ้าไปปลุกเถียงอยู่พุ่นซื่อๆ
เออ
แต่ฮีดคองยังอยู่พี่หมด
เออ
มาแก้ฮีดแม่นบ่นี่
เว้าบ้านบ่ได้เนาะอยู่พุ่นเนาะ
โดย บ่ไปหน้าพุ่นแหละ
ปีหน้าจะเป็นบ้าน
จักปีจังเว้าบ้านได้
พุ่นอยากบ้านทางใหญ่พุ่นแหละ เฮ็ดบ้าน เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้ฮีตเขายังแก้ฮีตก่อนแต่นี้แหละ
ยังแก้ฮีดยังเฮ็ดฮีดตัวนี้แล้วก่อนจึงเฮ็ดได้
เออเออ
อันนี้เป็นหยังนี่จะมาแก้ฮีดนี่
เอาก็ช่วยไอ้น้องกันน่ะเอาผัวอยู่อันนั้นจูเจอเด้
โอ
เสนอแจ้งให้ฮีตแหละฮีต
้ ให้เฒ่าให้แก่ฮู้
เออ
ให้ผีฮู้ว่าง่ายซะ
โดย
แล้วมาแจ้งฮีดอยู่พี่ปู่เบิ่งเมียเพิ่นไปก่อนแล้วปู่ไป
เออ
บ่อนพระบุรุษยังปะอยู่พี่เนาะ
แจ้งฮีดแน่นี่เนาะ บรรพบุรุษยังไปอยู่พี่หมด
เออ
เงินชาลานเป็น
เยี่ยงดอกปะไหน
เออ
ปกตินี่คันสมมุติว่าเฮามาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่พี่ก็มานอนอยู่พี่บ่
บ่แล้วบ่กล้านอนดอกเดียว
<laughs> คือคอยเนาะเจ้ากันเนาะ
ยอมแล้ว เออ
คือเฮาเนาะ
เออ
บ่กล้านอนเนาะ
สมมุติมากลางเว้นผู้เดียวนี่กล้ามาบ่
ว่าแล้ว ฮะ
มากลางเว้นผู้เดียวนี่กล้ามาบ่
ได้กลางเว้นได้กลางคืนบ่ได้เลยยอมแล้วสองคนยังบ่ได้เลย
ได้เนาะ ตะเวนแดงๆ
สองคนก็บ่ได้เนาะ
ตะเวน ตะเวนแดงๆก็เริ่มไปแล้วเนาะบ่อยู่แล้ว
เออเออ ยอมเลย
ย่านเนาะเคยเกิดปรากฏการณ์หยังบ่ตั้งแต่ย้ายออกไปนี่
บ่ ได้มีดอกแต่ว่าเฮายังย้านแหละ
เฮาคิดย่านเองเนาะ โอ้คือว่าเห็นเขาเจ้าทากยางโบงนะเขาเจ้ามีสวนยางโบงอยู่พี่บ่
เอากะอันนั้น ตอนสมมุติ4โมงเขาก็ขึ้นอยู่เที่ยง
เขาเฮ็ดเอาแล้วเด้อคืออ่องขึ้นบ่
เขาเจ้าโองขึ้นบ่
มาถากอยู่นี่เลยแหละอ้องขึ้น
มันแห้งน่ะออมขึ้นไปพุ่น
บ้
เย่
อ่องแห้งเนาะอ่องซ้ำอ่องได้บ่ซั่นซะ
า แต่ก่อนนี่ตอนเฮ็ดตั้งบ้านอยู่นี่นี่พากันไปเฮ็ดไร่อยู่ไส
นี่แหละเฮ็ดให้
ตามภูนี่บ่
นี่เด้นี่มีแต่ยางบงหมดแล้วก็ปลูกหั่นเลย
โอ
เออนี่ยางโบงเนาะ
้
โอ้ปลูกยางโบงปลูกหยังต่างๆนี่เนาะ
นี่เด้ อันนี้ก็เฮ็ดได้เด้ครึ่งนึงนี่ก็เฮ็ดยางบง
ผู้อยู่เทิงพุ่นบ่ ปลาเฮ็ดได้ทากอยู่พุ่นเลยบ่น่ะ ไม้ในสมัยเขาเอาบ่ไม้น่ะ
ไม่บ่
ไม้บ่เอาทากเอาแต่เปลือกมันแล้วก็ตากแล้วก็ขนลงมาแล้วก็เบะขึ้นภูนี้
โดย
ปอ
ช่วงปีน้ำท่วมนี่
ปีได้น้ำท่วม
หลายหลังบ่
ฮะ
ราคาเฮิรนเป้เพเสียหายหลายบ่ช่วงปีน้ำท่วม
น้ำท่วมแม่นบ่
เออ
น้ำท่วมโอ้ยแถวนี้แหละน้ำท่วมหมดแถวนี้ พร้อมแถวนี้
ท่วมบ่เฮิรนก็ท่วมบ่
อยู่เทิงบ่ได้ทึกแล้วมีแต่ลุ่ม
อยู่
อ๋อ
หมด
แถวแถวเพียงๆนี่แม่นมันเลย
แถวนี้เนาะแถวลุ่มแถวมันต่ำนี้
เฮือนบ่ไปบ่
มันไปหมดแหละยังเฮ็ดถึงใหม่แล้วนี่กันเด้
ไปเนาะ
โอ
อันนี้ปลูกไม้
ปี 99แล้วเด้
้ โอ
อ๋อปลูกไม้นี่เนาะ
น้ำท่วมปี้ 99หั่นแหละ
ปี1999โอ้ปีแต่ปี1999เด้
อ๋อถือว่า
หลายปีแล้ว
ประมาณ 2000ประมาณ
2020ไปได้ท่วมบ่
ท่วมจักเทื่อ่
บ มีแต่เทื่อเดียวแหละ
เทื่อเดียวบ่
อ๋อ
เอาไปถามสัมภาษณ์ทางพุ่นมาถามท่วมสองเทื่อ
ปี 1999
ตอนเขาลงบ้านนาเดือเด้เขามาย้ายเพิ่นอีก ตอนนั้นแหละ
โอ้บ้านอาดือถึกย้ายออกไปอยู่นอกพุ่น กายบ้านอางอเนาะ
โดย
บ้านอาดือนี่มันสุดเลยแหละแต่ว่าเขาจะย้ายออกไปอยู่พุ่นมันแล้ว
แต่เป้าหมายหั่นบ้านเฮาถูกแต่ว่าตอนนั้นเป็นกฎมันเป็นกฎเจ้าเมืองมันนั้นใช้คำได้แต่กฎเจ้าเมืองก็แล้วก็ย้ายบ้านเอง
โอ้บ้านเราเองอยู่พุ่น
โดย
แล้วย้ายออกไปพุ่น โอ้แล้วตอนนี้หากย้ายออกไปบาง10 ปีนี้เนาะ แต่ว่าประชาชนยังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่อยู่ มาหาปูหาปลาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่พี่เนาะ
โดย แม่นแหละแม่นแหละแม่น
มายามบ้านเก่า
สาเหตุที่ย้ายนี่ก็แม่นน้ำท่วมนี่บ่ กับเส้นทางลำบากเนาะ
อันหนึ่งเป็น
สองปัจจัย
เจ็บไข้ก็ยากเลยนี่
เออ
แคมทางง่าย
สะดวกสบายเนาะ
มีรถเดินทางรถเดี๋ยวมันง่ายเอาไป
อันนี้ก็คือสาเหตุเนาะ แต่ว่าย้ายไปโดนแล้วก็บ่กล้ามานอนได้นี่เนาะ
โอ้ยยอมแล้ว
<laughs>
เป็นหยังคือยอมบ้านตัวเองก็ยังยอม
โอ้ยย่านเลย
ย่านหยัง
โอ้ยมันยังตั้งแต่ย่านแต่โตแล้วย่านคิดไปคิดมาก็ได้ย่านแล้ว
คิดไปเองเนาะ
มันเงียบมันเหงาเนาะ
เออ
มันบ่มีหดเป็ดหดไก่เนาะ บ่มีอะไรจักโตเนาะ
บ่ได้มีดอก มีแต่เที่ยงมัน
หมู
ได้ยินแต่เสียงนกในห้องนะตรีดตรีดอยู่
มีแต่หมู
มีแต่เสียงนกกันแหละ
มีแต่เสียงนกเสียงหนูนี่แหละแถวนี้เนาะ
มันคืนป้าธรรมชาติแล้ว
มันคืนละ
อยู่หั่นเข้าบ่ได้ได้พี่ได้
อยู่ไส
มันจัง
เออ
กายก็กไห้หั่นอยู่
โอ้นี่
ถึงก็มุ้ยบ่
ทาง บ่แม่น ຜີໝົດບ້ານ.
ໂອ້ ຢູ່ນັ້ນ.
ລະແປ
ເປັນປ່າຊ້າ.
ກາຍກົກໄຮໄປຫັ້ນນະບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ຖ່າຍກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ຢ່າງນັ້ນ.
ອໍ ຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນ ຢູ່ໃນຫັ້ນ ຫຼືວ່າຢູ່ກົກໄຮນີ້ເລີຍ?
ບໍ່ແມ່ນ
ຫຍັບກົກໄຮໄປ.
ບ່ອນປ່າຕາວພຸ້ນບໍ່?
ບ່ອນອັນເຫວຫັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ອໍ ບ່ອນຕະຝັ່ງພູພຸ້ນ.
ເທິງພຸ້ນ.
ໂອ້ ເພິ່ນບອກນະ ຢ່າເຜີເດີ ຢ່າເຜີໄປ <laughs> ຂໍອະນຸຍາດພາຍໜັກພາຍເບົາຫັ້ນບໍ່ໄດ້ເດ້ ເພາະວ່າເປັນປ່າມະເຫສັກຂອງເຂົາເຈົ້າ.
ປ່າມະເຫສັກຫຼັກເມືອງຢູ່ທາງດ້ານໃນນະ.
ຜູ້ກາຍກົກໄຮໄປ
ກາຍກົກໄຮໃຫຍ່ໆເຂົ້າໄປທາງດ້ານໃນ.
ເອົາປືນຍິງ ກໍເລີຍເຂົາປັບໃໝແບ້ໂຕໜຶ່ງ ໝູໂຕໜຶ່ງ.
ໂອ້
ຍິງຢູ່ໃສ?
ມັນຍິງນົກນີ້ນະ ມັນກໍໃຫ້ນີ້.
ໂອ້ ສະແດງວ່າແຕະຕ້ອງບໍ່ໄດ້ ນົກກິນມາໃຫ້ເນາະ. ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ຄຳມັນຍິງ
ປືນບໍ່ໄດ້
ສຽງປືນແຕກບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້
ປັບໃໝ່ເທົ່າໃດນະ?
ແບ້ໂຕໜຶ່ງ ໝູໂຕໜຶ່ງ.
ແບ້ໂຕໜຶ່ງ ໝູໂຕໜຶ່ງ.
ແກ່ແລ້ວແກ່ຮີດ
ມາຍິງນົກຊື່ເນາະ.
ໂອ້
ມັນເຂົາລ້ຽງ ບໍ່ແມ່ນເຂົາແກ່ເລີຍຢູ່ນີ້.
ແກ່ເລີຍເນາະ.
ຢ່າຄຶດ ຢ່າມາຫາກິນກົກໄຮນີ້ ເຫັນນົກ ເຫັນນົກກໍເບິ່ງຊື່ເນາະ ເບິ່ງຊື່
ໄດ້ ຊົມໄດ້
ເນາະ ເບິ່ງຊົມໄດ້ ໂອເຄ.
ບ້ານສວນພໍ່ ບ້ານສວນເດ້ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ພໍ່ມາຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເຈົ້າ.
ເອົ້າ
ຢູ່ເທິງ
ຢູ່ເທິງພຸ້ນ. ມີຄົນຢູ່ຢູ່ບໍ່ບ້ານນີ້?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ຫາກິນຫາຢາກຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ມາຫາກິນແລ້ວຫາຢູ່ນີ້.
ແມ່ນລະ ຫາຮີດ.
ໂອ້
ເຮັດຮີດກໍເຮັດຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ ຖ້າວ່າມາຫາຢູ່ຫາກິນແລ້ວເພິ່ນມາເນາະ ແຕ່ວ່າມານອນມາຢູ່ອາໄສຢູ່ຫວ່າງນີ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວ.
ເຈົ້າ.
ຖ້າວ່າເຮັດຮີດ ບູຊາຜີຫຍັງຂອງເພິ່ນກະ ເພິ່ນກະມາເຮັດຢູ່ນີ້ເນາະພໍ່ເນາະ.
ຢູ່ນີ້.
ບ້ານເກົ່ານີ້ມີຈັກຫຼັງຄາເຮືອນພໍ່?
ບ້ານເກົ່າ
ບ້ານຮ້າງນີ້ ບ້ານໂຕນີ້
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ ບ້ານນີ້ນະ
ບໍ່ມີຜູ້ຄົນ.
ບໍ່ມີຄົນຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ມີ.
ໂອ້
ເຂົາຊິຂຶ້ນໝົດຢູ່ຖຽງ.
ເຂົາໄປຢູ່ຖຽງພຸ້ນ. ບ້ານຢູ່ນອກນະ ເຂົາ
ທາງຖະໜົນຫັ້ນ.
ອັນທາງຖະໜົນໃຫຍ່ຫະ ບ້ານຖະໜົນໃຫຍ່ນະ.
ແມ່ນລະ.
ເຂົາຊິຮ້ອງຖຽງເນາະ ໂຕນັ້ນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນຈະຮ້ອງວ່າເປັນຖຽງເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນບ້ານເພິ່ນໃດເນາະ. ເພາະວ່າບ້ານເກົ່າບ້ານເດີມເພິ່ນນະແມ່ນຢູ່ຫວ່າງບ້ານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ.
ບ້ານຫຍັງເກາະ ບ້ານນີ້ຊື່ບ້ານຫຍັງເກາະພໍ່?
ບ້ານຕຸງແຕງ.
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 ກົງໂຈະ
ກົງໂຈະ
ເມືອງຈະໂອ້ຍ ແຂວງສາລະວັນ.
ໂອ້ ຖ້າວ່າເວົ້າເປັນພາສາເພິ່ນນະ ກຸງໂຈະ. ຖ້າວ່າເວົ້າເປັນພາສາທາງໃຕ້ ບ້ານເຮົາກັບພີ່ນ້ອງກໍຄືຕຸງແຕງເນາະ ກຸງໂຈະ ຂຶ້ນກັບເມືອງຕະໂອ້ຍ ແຂວງສາລະວັນນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າ.
ແມ່ນ້ຳນີ້ເປັນແມ່ນ້ຳຫຍັງເກາະພໍ່?
ເຊລະມັງ.
ເຊລະມັງ.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ແມ່ນ້ຳເຊລະມັງ.
ບໍ່ມີສວນ ມີແຕ່ หาตบซึ่งเสื้อหากินหายาก
เออ
หาเห็ดหาห้อย
คำละเมอบ่หรือนอนพี
อืมๆๆ
บ่ มานี่
นอนอยู่พีเลยบ่
มา บ่นอนมีแต่นอนเทิงนอนอยู่เที่ยง
นอนอยู่เถียง กล้าบ่นอนอยู่นี่
บ่มีกาเลยนึกนอนมีผู้นอนน่ะมีผู้นอนมีบ่
ผู้เดียวผู้เดียว มีหมู่แล้วนอนเนาะ
แม่น
นอนผู้เดียวกะแค่นบ่
มานอนผู้เดียวก็อย่าต้องนอนคันอยากนอนคัน
<laughs> ยานเนาะ มันบ่คักเนาะ
อืม
เมื่อยขึ้นภูเมื่อยขึ้นอยู่เที่ยง เมื่อยย่าง
เออเมื่อย่างแล้วนอนอยู่นี่
เมื่อยย่างนอนอยู่นี่ คันเมื่อยย่าง
อืม
คันบ่เมื่อยนะย่างนี่ ก็
เมื่อเนาะ
มาย่างอีกย่างขึ้นอีก
อืม ขึ้นไปเถียงเนาะ
ขึ้นไปเถียงมาเฮ็ดไห้อยู่พีเนาะ
ขึ้นเที่ยง มาเฮ็ดไทยอยู่นี่ก็ให้
อืม
เฮ็ดชวนเขามีชวนก็ต้องเฮ็ดชวน มีให้ก็ต้องเฮ็ดไทย
เออ
ปี
เออๆๆ
คือคอย มีแต่ พ่อแม่บ่มี เมียก็บ่มี ลูกหลานก็บ่มีมีแต่ผู้เดียวคอยนี่
โอ้
คนลำบากเห็นไหมคนลำบากมีแต่อยู่ซื่อๆมัน
อยู่ผู้เดียว
บ่มีให้
อยู่หากินหายากก็ยากซื่อๆกินก็กินก็ซื่อ
อยู่ผู้เดียว
อืมๆอยู่ผู้เดียว
ๆอยู่ผู้เดียว
ใช้ชีวิตตามลำพังเลยเนาะ
จ้ะ
เออ
คำนี่เจ้าขึ้นไปเทงเจ้า บัดคำนี่ขึ้นบ่
ขึ้น
อ๋อคำละขึ้นเนาะ
แม่น
นี่คือแม่น้ำสายเซละมังป่านี่พอได้กินนี่เนาะ
พอแล้วพอกินคันอยู่นี่ก็พอกินยา ปลาหาปลามือแรงมืออื่นก็ต้องหา
ชาวบ้านนี่มาทางหาอยู่นี่แล้วก็มาหาอยู่หากินอยู่นี่
จ้ะ
คำละเมอ ระยะทางก็ประมาณ10 ปลายลักเนาะฮอดบ้านใหม่เนาะ
จ้ะ
ทำอิฐบ่โนดคิดว่าเป็นหน่อไม้ไผบ้านพี่น้องถามหลังจากที่ว่าได้ถามไทบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นว่าหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ที่ ทาง ห้องการรัฐมาแจกยายให้ชาวบ้านเพิ่นปลูกพี่น้องก็คือหน่อไม้กิมซุงนั่นเองเนาะ นี่ ปลูกหลายปีเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะจึงไงประมาณนี้นี่ ประมาณ5 ปีขึ้นไปพู้นแหละเนาะ เอาเดี๋ยว บ่าวโนดกับทีมงานจะพากันย่างเลาะๆพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง บ้านห้างก่อนพี่น้องเนาะ เขาเอามากลางค่ำกลางคืนโอ้กับบ่กล้าเนาะ ถ้าว่ามา ขนาดว่าคนในบ้านเขานี่นะมาแล้วเขาก็ยัง ต้องได้ออกไปพี่น้องเนาะเขาจะบ่นอนได้อยู่นี่เนาะ ขนาดว่าความรู้สึกที่ว่าเฮามาย่างนะเฮายังรู้สึกเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีหยังชาวบ้านเพิ่นว่าแต่ว่ามันเว้าเรื่องความคิดของเฮาเองหั้นนะเนาะ
ແບບວ່າຢູ່ທົດລອງກ່ອນນະ.
โอ้ ຄວາມໝາຍ
ຊິວ່າຍ້າຍກໍບໍ່ທັນວ່າ.
ແຕ່ວ່າເຮົາໄປຢູ່ທົດລອງຢູ່ພຸ້ນກ່ອນ.
ແມ່ນລະ.
ຖ້າສົມມຸດວ່າບໍ່ໄປບໍ່ມາ ກໍເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຍ້າຍກັບມາບ້ານເກົ່າ.
ແມ່ນລະ.
ອັນນີ້ກໍຄືສາເຫດທີ່ບໍ່ໄດ້ມ້າງເຮືອນມ້າງຊານໄປເນາະ.
ຢູ່ເບິ່ງກ່ອນ.
ຢູ່ເບິ່ງກ່ອນ.
ບໍ່ເຮົາຕັດສິນໃຈຮ້ອຍເນາະ.
ເນາະ.
ຄວາມໝາຍກໍຄືທາງພຸ້ນເປັນຖຽງ
ແມ່ນ
ທາງນີ້ເປັນບ້ານ
ແມ່ນ
ເປັນເຮືອນຂອງເຂົາເຈົ້າ.
ຮີດຄອງຍັງຢູ່ພີ້
ຍັງປະຢູ່ພີ້.
ແມ່ນລະ.
ແກ້ວດອງສອງຊັ້ນ ກິນດອງນັ້ນນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ມາແກ້ຮີດຢູ່ພີ້.
ມາແກ້ຢູ່ພີ້ແຫຼະ.
ກິນຢູ່ພຸ້ນແລ້ວມາຈ້ຳຢູ່ພີ້.
ແມ່ນລະ.
ອໍ ເຮັດຮີດຢູ່ພຸ້ນ
ມາແຈ້ງຢູ່
ກິນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ມາແຈ້ງຢູ່ພີ້.
ບໍ່ ລາງເທື່ອກໍກິນຢູ່ພີ້ເລີຍ.
ມາເຮັດຢູ່ພີ້ເລີຍ.
ເຮັດຢູ່ພີ້ເລີຍ. ຂີ້ຄ້ານຍ້າຍນີ້ຍ້າຍຫັ້ນນະ.
ເຮັດຢູ່ພີ້ ກິນຢູ່ພີ້ເລີຍ.
ແມ່ນລະ.
ພາກັນມາແຕ່ງຢູ່ພີ້.
ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ຢາກເຈີຈະຕ້ອງງານແບບນັ້ນເນາະ.
ງານດອງທີ່ບ້ານຮ້າງ.
ກໍຊິບໍ່ມ່ວນປານໃດ ບໍ່ຄຶກຄື້ນປານໃດແລ້ວ.
ຄົນບໍ່ມາຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ມັນເມີຍາງລົງມາເນາະ ເມີຍາງລົງມາທາງນີ້ ໂອ້
ຫົນທາງກໍຍາກນີ້ ເພື່ອລົງມາ.
ຖ້າວ່າຂ້ອຍມີຜູ້ສາວນີ້ນະ ໂອ້ ເບິ່ງເອົາເສັ້ນທາງ ມີເຮົາເວົ້າເລີຍ
<laughs>
ຖືວ່າໃຈສູ້ຂະໜາດເລີຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໂລງສົບນີ້ສ່ວນຫຼາຍເຮົາຈະເຫັນນັ້ນ ຊົນເຜົ່າປາໂກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຈະສ້າງໂລງສົບໄວ້ໃຫ້ເນາະ ຜູ້ທີ່ວ່າເປັນເຂີຍເນາະ ຖ້າວ່າມາເປັນເຂີຍຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ ຕ້ອງໄດ້ສ້າງໄວ້ໃຫ້ ສ່ຳໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າສ້າງໄດ້ຖືວ່າດີ ເຂົາວ່າເນາະ.
ອັນນີ້ຄືໂລງສົບ ໂລງສົບກໍຄືເຂົາເຈົ້າສ້າງຂຶ້ນມາໄວ້ ຍົກຕົວຢ່າງວ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ມີພໍ່ຕາແມ່ນາຍ ມີພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ຄືເຮົາກໍເອີ້ນແບບປູ່ຍ່າເນາະ ຫຼືວ່າພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າທີ່ເຂົາເຈົ້າເຖົ້າແກ່ເຖົ້າອົວແລ້ວ ແລະໃຜມາເປັນເຂີຍເຮືອນນີ້ ເປັນຫຼານເຂີຍ ເປັນເຂີຍເຮືອນນີ້ຫັ້ນນະເນາະ ຄືກໍລະນີຕ້ອງໄດ້
ຕື່ນຕົວເຮັດອັນນີ້
ເລື່ອຍໂລງໄວ້ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ແລ້ວຈຶ່ງເອົາລູກສາວເມືອ ຫຼືວ່າເອົາຫຼານສາວເຂົາເຈົ້ານະເມືອໄດ້ ເພາະວ່າໂຕນີ້ປຽບສະເໝືອນການຕອບບຸນແທນຄຸນ ທົດແທນນ້ຳນົມຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ. ແຕ່ຖ້າຄືຄົນລາວເຮົາແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ ຖ້າເຮັດໂລງໄວ້ກ່ອນ ຄືການສາບແຊ່ງກັນ
ຄະລຳ
ຄະລຳ
ຄົນໄປທາງຕາເຮັດໂລງສົບກ່ອນ
ເຮັດໂລງໄວ້ກ່ອນບໍ່ໄດ້ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າລະແບບວ່າມັນສະບາຍ ກໍລະນີວ່າຄົນເຮືອນເຈົ້າບໍ່ຫຼາຍເນາະ ຫຼືວ່າເຈົ້າຢາກຕອບແທນພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ເຈົ້າເຮັດໂລງປະໄວ້ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເລີຍ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຍ້ອງວ່າດີ
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ປະມານນີ້
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູ່ບ້ານຮ້າງກໍສົມກັບຊື່ໝູ່ບ້ານຮ້າງອີ່ຫຼີເນາະ ງຽບເຫງົາ ບໍ່ມີຄົນຢູ່ເນາະ. ໝູ່ບ້ານນີ້ກໍຄືໝູ່ບ້ານປຸງແຕງ ປຸງແຕງເນາະ ຖ້າວ່າອອກສຽງເຂົາເຈົ້ານະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງຕາໂອ້ຍ ແຂວງສາລະວັນພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃນວັງນີ້ນີ້ເປັນຫຼັກສຳລັບເຂົາໄວ້ແກ້ຜີພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າບູຊາຜີນັ້ນເອງ. ຫຼັກສຽບສັບລາບຢູ່ນີ້ເນາະ ແມ່ນຫຼັກທີ່ວ່າເຂົາເອົາງົວເອົາຄວາຍມາຜູກໄວ້ ຫຼັກລະໂຕ ຫຼັກລະໂຕພີ່ນ້ອງ ຍາມເວລາເຂົາເຈົ້າຈະແກ້ເຮັດຮີດເຂົາເນາະ. ນີ້ ບ້ານຮ້າງນີ້ຊ່ວງກາງເວັນນີ້ຈະມີຊາວບ້ານທີ່ວ່າເຂົາເຄີຍຢູ່ນີ້ ເຂົາຍ້າຍອອກໄປນັ້ນ ເຂົາຈະເຂົ້າມາເພື່ອວ່າຈະມາຫາຢູ່ຫາກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າບາງຄົນກໍມາເຮັດ หรือว่าบางคนเขาก็มาเฮ็ด สวน ยางบงพี่น้องและบางคนเขาก็มาขูดยางบงเนาะเขาก็มาตากแห้งมันซี่แหละแต่ว่าไม้นี่เขาจะบ่ได้ขนเมื่อเลยพี่น้องเขาจะเอาเมื่อแต่ เปลือกยางบงนี้เนาะแบกเมื่อซ้ำแบกเมื่อได้พี่น้องเลยเนาะซ้ำแห้งนะ เอา ย่างเลาะๆไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเนาะนี่ สังเกตบ้านเขตนี่นี่ จะบ่คือกับเขตอื่น เนาะ ตีนเสาเขานี่เขาจะเอาหินพี่น้องเขาจะบ่ได้ซื้อเลยเขาจะเอาหินธรรมชาติเนาะจากแม่น้ำ เซละมังนี้ ขึ้นมาเป็น แนวห้องเนาะห้องเสาหรือว่าเป็นฐานเสานั่นเอง เห็นบ่ ทุกๆหลังนี่จะเฮ็ดแบบซี่หมดพี่น้องเนาะถ้าว่าหลังคา ถ้าว่าเฮือนหลังใดที่ว่าพอมีทรัพย์แน่เขาก็จะซื้อเสาปูนมาใส่พี่น้องแต่ว่าบางหลังคาที่ว่าบ่มีเฮือนบ่มีเงินบ่มีคำเขาก็จะเอาหินอันนี้แหละ เนาะ ห้องตีนเฮือนห้องเสาเฮือนเนาะ นี่ แต่ว่าอยู่ในเขตนี่นี่เราจะสังเกตเห็น หลายอย่างที่ว่าบ่คือกันกับ ทางเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตก็คือในกล่องตารางแต่ละหลังคาเฮือนที่ว่ามีทรัพย์สินแน่พอมีเงินมีคำแน่เราจะเห็นโลงศพนี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้จะเป็นโลงศพที่ว่า ลูกเขย เนาะเฮ็ดไว้ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้องทางนี้นี่ถ้าว่าเขาเฮ็ดให้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าถือว่าเป็นการดีได้ เนาะ ลูกเขยคนนั้นแม่นดีแต่ว่าทางบ้านเฮานี่บ่ได้แหละ คลำผิดฮีตผิดฮีตคองประเพณีบ้านเฮานี่บ่ได้พี่น้องทางศาสนาพุทธเนาะ แต่ศาสนาบ้านเขานี่จะเฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดไว้ให้ได้เนาะ จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เนาะโลงนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาพี่น้อง จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ได้ โลงศพที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดไว้นี่เนาะ โอ้เป็นหมู่บ้านที่ว่าเงียบกิ๊บ <laughs> ขนาดมากลางเว้นนี่ก็ยังรู้สึกเสียวสันหลังพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นกลางช่วงกลางคืน เนาะ แห่งจะ เป็นตาย้านกว่านี้ <laughs> ไม้ตัวนี้เขาเจ้าเกียมเอาไว้เฮ็ดโลงให้พี่น้องเห็นบ่ เนาะ ไม้นี่เป็นไม้แป้น ที่ว่าเอามาแต่หัวภูไปแหละเอามาแต่ไร่แต่สวนเอามาปะไว้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดโลงซ้ำเขามาครึ่งไว้ก่อนนี่ เขายังครึ่งไม้ให้ไว้ ตัวนี้เขายังมาครึ่งไว้ก่อนพี่น้องเนาะเอามาปะไว้นี่ก่อนอีกจักน้อยพุ่นแหละเขาจึงมาเฮ็ดไว้เนาะ หลังจากที่บ่าวโนดกับทีมงานได้ถามไถ่ชาวบ้านเพิ่นก็ได้ข้อมูลมาหลายๆอย่างพี่น้อง เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นว่าอยู่บ้านฮ้างนี่จะเป็นบ้านหลักๆของชาวบ้านเพิ่นเนาะ แต่ว่าหว่างที่เพิ่นย้ายออกไปนั่น เพิ่นจะฮ้องว่าถຽງນາ ເພິ່นจะบ่ฮ้องบ้านเด้พี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าจะแก้ฮีตหรือว่าแต่งงานต่างๆ เขาจะมาแก้ฮีตอยู่นี้พี่น้องเนาะ หรือว่างานแต่งงานก็สิมาเฮ็ดอยู่นี้ แต่ว่าคนจะมาบ่หลาย คนจะน้อย บ่ม่วน เขาว่าบ่ม่วนคือแต่กี้ ຍ້ອນຫຍັງ? ຍ້ອນถนนหนทางที่เขามานี่ เขามาลำบากพี่น้องเนาะ ถ้าว่าถืกช่วงฤดูฝนแฮ่งบ่มีไผอยากเข้ามาเลยแหละเนาะ เอา ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศนำกัน นี่ เห็นบ่ เป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ในหลืบหุบเขาพี่น้อง อยู่ในหุบเขาเลยแหละเนาะ แต่ปี 1999 หาปี 2000 นี่ ชาวบ้านเพิ่นถืกอุทกภัย ก็คือไฟน้ำท่วมเนาะ ไฟน้ำท่วม ไฟธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำมาท่วมฮอดพี้แหละ หินที่ว่าไหลมานี่ก็เป็นหินที่ว่าไหลมาแต่น้ำเซละมังพี่น้องเนาะ ไหลมาอยู่กลางหมู่บ้านนี่ เฮือนซานจะปลูกตามตีนภูขึ้นไปแบบซี้พี่น้องเอ้ยเนาะ จะปลูกตามตีนภูขึ้นไปแบบซี้ เวลาที่เขาเจ้าจะปลูกเฮือนนี่ เขาจะขุดลงก่อน เฮือนซานนี่เนาะ โอ้ นี่ไดพี่น้องเอ้ย ตั้งใส่แบบซี้โลดได๋ โอดโยดแบบซี้โลด นี่ เห็นบ่ ถ้าบ้านเฮานี่ โอ้ บ่กล้า บ่กล้าอยู่แหละ คันเป็นแบบซี้เนาะ เว้าถึงความมั่นคงของเฮือนของซานพี่น้อง ย้านมันโง่ยลงหั้นนะ แต่ว่าไทบ้านเขานี่เขาเคยแล้ว เขาเคยอยู่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นธรรมดา เป็นเรื่องของธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาในการอยู่อาศัยของชาวบ้านเขตนี้ หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เด้พี่น้อง ถ้าว่าเปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาอยู่มาเป็น 100 ปีแล้วเนาะ เป็น 100 ปีที่ว่าชาวบ้านเขาอยู่พี่น้อง แต่ว่าอยู่ในบ้านที่ว่าเขาย้ายออกไปหั่น เขาหากะไปอยู่ประมาณ 10 ปีเนาะ ประมาณปีหน้าเขาก็จะเช่าห้องเป็นอันเถียงนาแล้วพี่น้อง เพราะว่าปีหน้าจะครบแหละ เขาว่าได้ จะครบ 11 ปีแล้ว เขาจะไปเฮ็ดฮีตอยู่พุ้นบัดนี้เนาะ ผีพ่อผีแม่ ผีปู่ผีย่าต่างๆ เขาจะออกไปไว้อยู่นอกหมดบัดนี้เนาะ ย่างเลาะๆไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนำกัน ถ้าว่าให้บ่าวโนดมาคนเดียว บ่าวโนดก็บ่กล้ามาคือกันเนาะ นี่ก็คือจุดสุดของบ้านเพิ่น ยับออกไปนี่จะเป็นเล้าข้าวของไทบ้านเนาะ